นะ
ฮะ
ไปหรือยัง
ใคร
ไปดูพี่ปามเหรอ
ฮะ
ไปดูพี่ปามตกปลาเนาะ ไม่รู้ว่าที่ไหนเราไปดูกันไป
ฮะ
ไปตามหาพี่ปามพี่ปามไปตกปลา
ฮะ
พี่ปามไปตกปลา ไป พี่ปามไปตกปลา ไปทางนี้หรือเปล่านะโอ้ยเนี่ยตัวอะไรเนี่ยลูกห่านห่าน
ฮะ
น่ะห่านอะ นี่ห่าน ว้าวว้าว นี่ห่าน <laughs> โอ้ห่านโอ้แวบแวบห่าน มีสองตัวโอ้โหมันดุแล้วมันดุแล้วดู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  แวกแวกเออ <laughs> ไปไหนกันครับ อะไรติดคอ ไหนกันครับ เอ้ยไม่ได้หรอกบ๊ายบายได้ยัง
ดูมานะเจ
ไปต่อแล้วบ๊ายบายห่าน
หาน
ห่านไปต่อแล
หาน้
ว
ดูมานะ
ครับ
นี่นะ
ได้ ไปต่อแล้ว
มาดู
อะไรนะ
มาดู
โอ้
ดูเขาเดิน
รถโตรถใหญ่ของเรานี่ไง รถโถ รถบรรทุก
คือ
รถทุกทุกรถบรรทุก เอ๊ะพี่ปามมาทางนี้หรือเปล่านะ
ฮะ
ไม่แน่ใจว่าพี่ปามทางนี้หรือเปล่านะ พี่ปามมาตกปลาหนองใหญ่หรือเปล่านะใช่ไหม
ใช่
ใช่โอ้ยโอ้โห เลย พี่ปามมาตกปลาใหญ่หรือเปล่าเอ๊ะพี่ปามมาตกปลาหนองใหญ่หรือเปล่าเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะไปด้านไหนนี่ ไปทางไหนดีนะ ไปทางไหนดีนะ โอ้ยหมาเลยมีหมาด้วยระวังด้วย
หมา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 
หมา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 
หมา
หมาโอ้ยังไงโอ้พี่ปามาตกหนองนี่หรือเปล่านะ เจอไหมนะ นี่ไหนนะตาตกตรงนี้หรือเปล่า นั่นแหละหนองกองฟังไงหลวง โอ้นั่นไงใช่ไหม ใช่พี่ปามไหม
ใช่
เราไปดูวนไปดูนปะ
ไม่
เราวนไปดูนปะ เราวนไปดูพี่ปามอยู่ไหม เออโอ้แถวนี้น่าอยู่มากเลยลูกต้นไม้เยอะมาก ถ้ามีเงินมาซื้อแถวนี้อยู่ไหมล่ะลูกอาจารย์เจนเข็มทอง แถวนี้คนร่ำคนรวยเลยลูกเอ้ย นี่ไงเห็นไหม วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนนะเนี่ย มาตามหาพี่ปามใช่ไหมครับหลังจากที่เราไปปล่อยปลามาเนาะ ใช่ไหมลูก ครับ หลังจากเราไปปล่อยเลี้ยงอาหารปลากันมา เราก็มาดู นี่เลยว้าว หลังจากที่เราไปให้อาหารปลาเราก็มาหาพี่ปาม เอ๊ะพี่ปามอยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ พี่ปามอยู่ไหนนะ โอ้นั่นสวยจังเลยนี่เป็นวัดเป็น
ผี
ไม่ดูหรอก
ตัดว่า
ไม่ดูว่าเข้าด้านไหนได้บ้างลูก
เขา เอาผีเอาไป
โอ้ ขายเอาไปนะ
เอาผีเอาไป
เอาขายไป ไม่มีผีลูก บรรยากาศแบบนี้จะมีผีได้ไงลูกพ่อ ไม่มี ไม่มีผีหรอก โอ้เป็นบ้านคนใหญ่คนโตเลยเนาะ
พี่ตา
ครับ
พี่ตา
โอ้นี่ขายที่ดินตรงนี้เลยนะ นี่ไงขายที่ดินตรงนี้เลยถ้ามีใครอยากซื้อนะ เราไปดูไหม ไปดูนั่นกันไหม นี่เรามาดึกเกินไปแล้วนะครับ โอ้ ว้าวมีเซ็ต โอ้นี่คือมันน่ากลัวมากเลยลูก ว้าว เรามาถึงไหนแล้วเนี่ย ที่ไหนนะลูก อะไรเนี่ย ดี โอ้ยใหญ่มากเลยด้วย เป็นบ้านอะไรเนี่ยอุ้ย ขายด้วยตรงนี้ขายด้วยลูกเนี่ย โอ้โหนี่ก็ขายตรงนี้ก็ขายเหมือนกัน ตรงนี้ก็ขายบ้านขายหมดเลย ยกขาด้วยนะหมาเนี่ย ตรงนี้ก็ขายโอ้โห หมาไล่เราเลยโอ้ยดุมากเลยโอ้ย เดี๋ยวหมาไล่ จะตามมาหรือเปล่าตามมาหรือเปล่า ตามมาไหมหมาตามมาไหม โอ้ยไม่ตามมาแล้วเราไม่ตามมาแล้ว
มา
ไม่มาแล้ว
เอ้ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ปลาดูไหน
ไหน
ปลาดูไหน
ปลามีหน่อย
เอ๊ะ
แต่พี่ปลาไม่เจอ
เอ๊ะ
โอ้ยโอ้สวยงามปลาที่ปากวัง นี่ไหนนะพี่ปลามีไหนนะโอ้สวยมากเลยเนาะ น่าว้าว ที่นี่เชียงใหม่นะ
ปากน้ำ
พี่ปลามีไหนนะ หาพี่ปลาไม่เจอลูก
เอ๊ะ
หาพี่ปลาไม่เจอ
เอ๊ะ
หาพี่ปลาไม่เจอ
เอ๊ะ
พี่ปลามา
เอ๊ะ
พี่ปลาไม่ไหนนะ ไปดูด้านนี้ไหม
ใช่
ไป